วิเคราะห์แนวโน้มตลาดคริปโตและปัจจัยที่อาจส่งผลต่อราคาเหรียญหลักเดือนมีนาคม 2025 1. ภาพรวมตลาดและปัจจัยสำคัญที่ต้องจับตา ตลาดคริปโตเคอเรนซีในเดือนมีนาคม 2025 มีแนวโน้มที่สำคัญ และปัจจัยหลายประการที่อาจส่งผลต่อทิศทางราคาเหรียญหลัก โดยมีทั้งโอกาสในการเติบโตและความเสี่ยงที่ต้องระวัง ปัจจัยเชิงบวกที่สนับสนุนตลาดการยอมรับจากสถาบันการเงิน และการอนุมัติ ETF การอนุมัติ Bitcoin Spot ETF และ Ethereum Spot ETF ในปีที่ผ่านมาทำให้เงินทุนจากนักลงทุนสถาบันไหลเข้าสู่ตลาดอย่างต่อเนื่อง นโยบายสนับสนุนคริปโตของรัฐบาลสหรัฐ หลังการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองนโยบายด้านคริปโตของสหรัฐ มีแนวโน้มเป็นบวกส่งผลให้ความเชื่อมั่นของตลาดเพิ่มขึ้น การพัฒนาเทคโนโลยีและการนำ AI มาใช้ ปัญญาประดิษฐ์ AI กำลังมีบทบาทสำคัญในตลาดคริปโต โดยช่วยในการวิเคราะห์ข้อมูลและคาดการณ์แนวโน้มของตลาด การเติบโตของสินทรัพย์ในโลกจริง Real World Assets RWA การแปลงสินทรัพย์ในโลกจริงเป็นโทเค็นบนบล็อกเชนกำลังได้รับความนิยม ซึ่งช่วยเพิ่มโอกาสในการลงทุน และลดความเสี่ยงด้านสภาพคล่อง ปัจจัยเสี่ยงที่อาจส่งผลกระทบต่อตลาดความตึงเครียดด้านภาษีศุลกากร และเศรษฐกิจโลก สหรัฐอาจเพิ่มภาษีศุลกากรต่อประเทศคู่ค้า ซึ่งอาจกระทบตลาดการเงิน และทำให้สภาพคล่องลดลง ความผันผวนของตลาดคริปโตยังคงมีความผันผวนสูงนักลงทุน ต้องระมัดระวังกับการแกว่งตัวของราคา ความไม่แน่นอนทางกฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบด้านคริปโตในแต่ละประเทศ อาจส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุน 2. แนวโน้มราคาและแนวรับแนวต้านของเหรียญหลักบิตคอยน์ BTC ราคาณปัจจุบัน 91,033 ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ 82,250 ดอลลาร์ และ 80,000 ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ 88,200 ดอลลาร์ และ 95,100 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายหากทะลุแนวต้านที่ 95,100 ดอลลาร์ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ 99,500 ดอลลาร์ Ethereum ETH ราคาณปัจจุบัน 2,287.26 ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ 1,746 ดอลลาร์ และ 1,705 ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ 1,865 ดอลลาร์ และ 2,000 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายหากทะลุแนวต้านที่ 1,865 ดอลลาร์ มีโอกาสขึ้นไปทดสอบระดับ 2,000 ดอลลาร์ Solana Sol ราคาณปัจจุบัน 150.41 ดอลลาร์ แนวรับสำคัญ 140.00 ดอลลาร์ แนวต้านสำคัญ 160.00 ดอลลาร์ ราคาเป้าหมายหากสามารถทะลุแนวต้านได้มีโอกาสขึ้นไปที่ 175 ดอลลาร์ 3. แนวโน้มตลาดโดยรวมในเดือนมีนาคม 2025 ตลาดคริปโตในเดือนมีนาคม 2025 มีแนวโน้มเป็นขาขึ้น Bullish จากแรงหนุนของสถาบันการเงิน และแนวโน้มเศรษฐกิจโลกที่เอื้อต่อสินทรัพย์ดิจิทัลอย่างไรก็ตามความเสี่ยงด้านเศรษฐกิจ และนโยบายกฎระเบียบ ยังเป็นปัจจัยที่ต้องจับตา หากตลาดสามารถทะลุแนวต้านสำคัญได้ BTC อาจขึ้นไปแตะระดับ 100,000 ดอลลาร์ ซึ่งจะเป็นสัญญาณที่แข็งแกร่ง ต่อแนวโน้มตลาดในไตรมาสที่ 2 อย่างไรก็ตามนักลงทุนต้องระมัดระวังการปรับฐานระหว่างทาง เนื่องจากความผันผวนอาจสูงขึ้นจากปัจจัยเศรษฐกิจโลก คำแนะนำการลงทุนในเดือนมีนาคม 2025 ซื้อเพิ่ม DCA เหมาะสำหรับนักลงทุนระยะยาวที่ต้องการถือสินทรัพย์ดิจิทัลไว้ในพอร์ต BTC ที่ระดับ 85 ดอลลาร์ 000 90000 อาจเป็นจุดเข้าซื้อที่ดี แต่ที่ระดับ 1 ดอลลาร์ 800 2000 เป็นโซนที่น่าสนใจ รอ WC หากราคาอยู่ในช่วงแนวต้านอาจรอดูสัญญาณการทะลุก่อนเข้าซื้อเพิ่ม ควรจับตาข่าวสารและปัจจัยทางเศรษฐกิจที่อาจมีผลกระทบต่อแนวโน้มตลาด ขายลดความเสี่ยง Take Profit หาก BTC ทะลุ 100,000 ดอลลาร์นักลงทุนสามารถทยอยทำกำไรบางส่วนเพื่อลดความเสี่ยง สำหรับเอ็ดและโซควรพิจารณาขายบางส่วนที่แนวต้านสำคัญเพื่อล็อกกำไร 5. สรุปแนวทางการลงทุนกลยุทธ์หลัก กลยุทธ์หลักถือสินทรัพย์หลัก BTC ETH ระยะยาวทยอยซื้อเพิ่มที่แนวรับทยอยขายทำกำไรที่แนวต้านสำคัญ จับตานโยบายภาษีของสหรัฐและการเคลื่อนไหวของสถาบันการเงิน ความเสี่ยงที่ต้องจับตา ความเสี่ยงที่ต้องจับตาภาวะเศรษฐกิจโลก และนโยบายดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐ ความผันผวนจากเหตุการณ์ไม่คาดฝัน เช่นคดีความด้านกฎระเบียบ การเปลี่ยนแปลงของนโยบายภาษีที่อาจกระทบตลาด การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวคุณเอง ตลาดคริปโตเดือนมีนาคม 2025 มีแนวโน้มเป็นขาขึ้น Bullish โดยได้รับแรงหนุนจากการยอมรับของสถาบันการเงิน และการพัฒนาเทคโนโลยีอย่างไรก็ตามนักลงทุนยังต้องจับตาปัจจัยความเสี่ยงจากนโยบายเศรษฐกิจโลกและกฎระเบียบ เปิดบัญชีเทรดคริปโตกับโบรกเกอร์ชั้นนำ Exness เทรดคริปโตทองคำสมัครเลย Binance TH ซื้อขายคริปโตสมัครที่นี่ Bitkub เทรดคริปโตไทยสมัครที่นี่ รับรีเบทสูงสุดทุกการเทรด Standard Cent สูงสุด 0 ดอลลาร์ 72 LOT PRO 0 RAW Spread สูงสุด 0 ดอลลาร์ 5625 ล็อตเปิดบัญชี Exness ง่ายๆ คลิกเพื่อดูวิธี เข้ากลุ่มไลน์ตามผมลงทุนคริปโต รับสัญญาณเทรดก่อนใคร เข้ากลุ่มที่นี่ ติดตามเราเพื่ออัปเดตข่าวสารการลงทุน Facebook ตามผมลงทุนคริปโต YouTube ตามผมลงทุนคริปโต TikTok พิชแทมฟมลงเติน